ทีนี้มาดูกันที่การฉีดวัคซีนในเด็กๆกันบ้างนะคะ ดร.รัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่าเด็กชายเนี่ยอายุ 12-16 ปี สามารถจะฉีดไฟเซอร์แล้วก็ไฟเซอร์คือไฟเซอร์เข็ม 1 และเข็ม 2 ได้นะคะ หลังจากที่คณะอนุกรรมการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคเนี่ย เขามีมตินะคะให้ฉีดได้ โดยเป็นไปตามความสมัครใจและความประสงค์ของผู้ปกครองนะคือจริงๆต้องบอกว่านักเรียนทั่วโลกตอนนี้มีการฉีด วัคซีนกันไปแล้วเนี่ยนะคะ100 ล้านโดสนะคะคุณผู้ฟัง แล้วก็ข้อกังวลเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยเห็นทางอนุกรรมการเขาชี้แจงว่าเกิดขึ้นได้น้อยนะคะแล้วก็รักษาหายได้โดยเร็วด้วย ตอนนี้มีข้อสรุป 3R ค่ะ R แรกเนี่ยเรียวนะคะเรียว กล้ามเนื้อหัวใจเกิดขึ้นจริงนะคะเรียวที่แปลว่าเนี่ยของจริงแหละ ส่วนมากเกิดในเข็มที่2เด็กผู้ชายอายุ 12-16 ปีนะคะ R ตัวต่อไป rare นะอันนี้ rare เนี่ยบางคนก็จะมองว่าเป็นของหายากเหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นได้ยากอ่ะเกิดขึ้นได้น้อยนะคะ ในระดับไม่กี่รายต่อล้านคนนะพบมากที่สุด6ในประมาณใน 600,000 คนเนี่ยนะคะ ซึ่งน้อยกว่า ไม่กี่รายต่อล้านคนพบมากที่สุดประมาณ6ในแสนคน น้อยกว่าโรคโควิดในเด็กที่ทำให้เกิดอาการอักเสบทั่วร่างกาย รวมถึงกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบด้วย R ตัวที่3ค่ะคุณผู้ฟัง recovery นะคะ คือภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบที่มีการแน่นหน้าอกเหนื่อยง่ายไม่รุนแรงเนี่ย recovery คือหายได้เอง มีจำนวนน้อยรายที่ อาการรุนแรงจนต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลนะคะ ทั่วโลกนั้นรายงานพบผู้เสียชีวิตที่เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนเนี่ย1ราย ขณะที่มีการฟื้นตัวเร็วมากถึง 90% นะคะ ตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเขาก็มีการติดตามอาการหลังฉีดอย่างใกล้ชิดนะคะ ปัจจุบันค่ะมีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ 1 ให้กับเด็กนักเรียนอายุ 12-18 ปี ฉีดกันไปแล้วเนี่ยนะคะ 1,325,527 คนนะอันนี้เป็นข้อมูลที่ 19 ตุลาคม ก็ย้ำนะคะว่าตอนนี้เนี่ย เป็นความสมัครใจนะคะคุณผู้ฟัง